เกิดอะไรขึ้น OHANA ออกแถลงการณ์เดอะมีนพ้นสภาพพนักงานไม่เกี่ยวข้องกันอีก OHANA ออกแถลงการณ์เดอะมีนพนักงานพ้นสภาพแฟนคลับช็อกทั้งโซเชียล เกิดกระแสวิพากษ์ในโลกออนไลน์เมื่อเพจ Facebook ของ OHANA โพสต์แถลงการณ์ระบุว่าเดอะมีนหรือพงศรเหลาจันทึกได้พ้นสภาพการเป็นพนักงานอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2568 ประเด็นนี้ทำให้แฟนคลับจำนวนมากตกใจและติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด โดยแถลงการณ์ย้ำว่า OHANA จะไม่ชี้แจงเหตุผลของการยุติการทำงานเพราะอาจมีผล ต่อกฎหมาย แถลงการณ์ OHANA ระบุชัดเดอะมีนพ้นสภาพทันที จากโพสต์แถลงการณ์ของเพจ OHANA ระบุข้อความตอนหนึ่งว่า บริษัท OHANA โปรดักชั่นจำกัดขอแจ้งให้ทราบว่านายพงศรเหลาจันทึก เดอะมีน ตำแหน่งบัญชีได้พ้นสภาพการเป็นพนักงานบริษัทอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2568 และจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมงานหรือกิจกรรมใดๆของบริษัทอีกต่อไป บริษัทระบุเพิ่มเติมว่า จะไม่ชี้แจงเหตุผลเนื่องจากอาจมีผลกระทบต่อกฎหมาย จึงขอให้ผู้ติดตามใช้วิจารณญาณหากพบการแอบอ้างชื่อบริษัทหรือบุคลากรของบริษัทเพื่อขอผลประโยชน์ใดๆ แฟนคลับแห่คอมเมนต์เสียดายแต่เคารพการตัดสินใจ หลังแถลงการถูกเผยแพร่ออกไปกระแสในโซเชียลเต็มไปด้วยความคิดเห็นจากแฟนคลับที่รู้สึกเสียดายต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หลายคนระบุว่าแม้จะตกใจแต่ก็พร้อมเคารพการตัดสินใจของทีมงาน OHANA ผู้ติดตามจำนวนมากต่างส่งกำลังใจและหวังให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่น รู้จักแก๊ง OHANA ยูทูบเบอร์สายฮาที่สร้างปรากฏการณ์ในโซเชียล OHANA เป็นทีมยูทูบเบอร์สายฮาที่ก่อตั้งจากกลุ่มเพื่อนที่ทำงานเบื้องหลังมาก่อนก่อนรวมตัวกันสร้างคอนเทนต์เพื่อหารายได้เสริมสมาชิกประกอบด้วย 7 คน ซึ่งมีภาพจำคือสไตล์การแต่งกายขาวดำรอยสักหนวดเคราและไลฟ์สไตล์เป็นเอกลักษณ์เนื้อหาของพวกเขามุ่งเน้นความสนุกสนานและมุกตลกตามคอนเซปต์ช่องบ้าบ้าที่ให้มากกว่ารอยยิ้มจนมีฐานแฟนคลับจำนวนมากในโลกออนไลน์ สรุปเหตุการณ์ OHANA ประกาศพนักงานพ้นสภาพ เหตุการณ์ OHANA ออกแถลงการณ์พ้นสภาพพนักงานครั้งนี้สร้างความสนใจอย่างมากในหมู่ผู้ติดตามโดยมีประเด็นสำคัญคือการประกาศชัดเจนว่าบริษัทจะไม่เปิดเผยเหตุผลเนื่องจากข้อกฎหมายทั้งยังเตือนเรื่องการแอบอ้างชื่อบริษัทโดยแฟนคลับส่วนใหญ่เข้าใจและส่งกำลังใจพร้อมหวังว่า OHANA จะเดินหน้าสร้างสรรค์คอนเทนต์ต่อไปได้เช่นเดิม